สวัสดีครับธงสยาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกมบนเวทีวันนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โห
ก็ สามยกอึดอัดอึดอัดพอสมควรเลยครับผม
จังหวะไหนครับน้อง
จังหวะมัน ยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะเตะไม่ค่อยเข้า
แล้วพี่เลี้ยงก็ถือว่าแก้เกมได้ดีเลยนะวันนี้
ครับครับใช่ครับ
หมดยกสามพี่เลี้ยงก่อนขึ้นยกสี่เขาเขาบอกให้เราชกออกไปชกแบบไหน
ก็ออกบอกว่าออกมาต้องออกขยันซ้ายวันนี้โดนไม่โดนเข้าไม่เข้าเตะไปเตะไปเรื่อยๆครับผมจังหวะไปเตะซ้ายแล้วก็เตะซ้ายต่อยซ้ายพอดีเขาก็เลยเสียทรงก็พอเตะเข้าเลยครับผม
มาเลยครับผมมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ เออดีใจไหมน้องวันนี้
ดีใจวันนี้วันนี้ใจมาก
ก็ถือว่าพลิกพลิกพลิกเล็กๆเลยนะ
ล้างแค้นได้ด้วยเคยแพ้มาครั้งหนึ่งครับ
เคยแพ้มาครั้งหนึ่งแพ้ที่ไหนน้อง
ครับผม แพ้ที่แม็กมวยไทยสามยกครับ
นักมวยไทย
ครับ
หลายปีแล้ว
สองปีครับ
สองปี
ตอนนั้นเล็กด้วยเล็กกว่าเขาเยอะ
ชกกันในพิกัดเท่าไหร่ไฟที่แล้ว
ต่อย ตอนนั้นร้อยสามห้าแล้วตอนนั้นผมต่อยแค่ร้อยสามสิบเองแล้วขึ้นไปต่อยกับเขา
แล้วมันแตกต่างกับไฟที่แล้วยังไงไฟนี้
ไฟนี้เราก็โตขึ้นเยอะครับใหญ่ใหญ่ขึ้นครับผม
เราเราต่อยตามแผนที่เราวางไว้เลยไหมวันนี้
ก็สามยกก็ ยังไม่ค่อยตามแผนเพราะว่ามันเตะไม่เข้าพอเตะไม่เข้ามันก็ ก็มีความขำมั่นใจขาดความมั่นใจไปบ้างครับผมแต่พอยกสี่ก็มาได้เตะซ้ายต่อยซ้ายก็เริ่มได้ใจแล้ว
น้ำหนักพิกัดเป็นไงครับไฟนี้
สามเก้าก็กำลังดีแต่ก็บีบอยู่นิดนึง <laughs> แต่สี่สิบก็กำลังจะดีกว่าครับผม
ฟอร์มหลังของเราเป็นไงบ้างครับสามฟอร์มหลัง
ก็มี ไฟก่อนชนะฟ้าน้ำชัยแล้วก็ชนะนนทชัยแล้วก็แพ้คะแนนนนทชัยแล้วก็กลับมาชนะครับ
มากลับมาชนะ
ครับผม
ได้ฉีดเท่าไหร่น้องเมื่อกี้
หกหมื่นครับ
หกหมื่นบาทได้จากใครบ้างครับบนล็อก
ครับผม ก็ไม่รู้ <laughs> หลายคนครับผม
พี่พี่เซียนมวยแหละที่ใจดีอาชีพให้เรามา
ครับผมก็ขอบคุณมากครับผม
และ ก็ถือว่าได้ทุนการศึกษาของเรา
ครับได้มีเงินเก็บ <laughs> ครับผม
ครับผม ครับเดี๋ยวคุยนับเป็นนับเป็นเป็นไงบ้างครับวันนี้ธงสยามวันนี้
ก็ ดีใจที่น้องทำได้ครับ ก็สองเกมเอ่อสองยกแรกก็อึดอัดนิดหน่อย
ครับ
ครับแล้วยกสามก็จริง ๆ แล้วเสียจังหวะไม่เสียเปรียบอะไรมีจังหวะไปมุดหัวนิดนึงแล้วก็เลยกลับมาเป็นรอง ดีว่ายกสี่เขาก็บอกให้เขาตั้งใจออกอาวุธ แล้วอย่าหนีมากพอดีน้องก็ทำได้ ยกห้าก็เลยมาคุมเกมได้ ก็ ประสบความสำเร็จครับ
ยกยกยกห้าก็ถือว่าชิงดำเหมือนกันชิงดำเล็ก
ใช่ครับยกยกห้าชิงดำแน่นอน เพราะว่าได้คนละยกยกสี่เราเหลื่อมนิดนึง ยกสามเสียเปรียบเขานะครับ แล้วก็ยกห้าเนี่ยเรามามีจังหวะมาเตะซ้ายแล้วแทงซ้ายเข้า แล้วก็มีหักล้มนะเราก็เลยต่อยง่ายขึ้นปลายยกนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีมีข้อที่ต้องตำหนิแล้วก็จะนำไปแก้ไขอีก
ๆเจ้า
นะครับ
จุดบกพร่องตรงไหนที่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 
ผมว่าน้องก็ขี้เกียจความขยันในการออกอาวุธน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็ติดจะติดจะตั้งรับมากไปหน่อยนะครับ
อ๋อไปนิดนึง
ก็พยายามจะแก้ไขนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้นิ่งนอนใจแล้ว เราอยากให้เกมออกมาสนุกแล้วก็เเป็นเป็นที่ประทับใจของผู้ชมแฟนมวยมากกว่านะครับ ก็ ทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อแก้ไขต่อไป
พูดถึงมรดกเพชรมั้งครับวันนี้คู่ชกของธงสยาม
ครับเขาก็น้องก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็กระดูกประสบการณ์อายุมวยนะเขาจะเยอะกว่าเรานะครับ เรา เด็กเนี่ยเพิ่งเพิ่งขึ้นขึ้นก้าวขึ้นมาระดับนี้ได้นะครับเราก็ต้องใช้เวลาให้เวลากับธงสยามนิดนึงแต่ว่ามรดกเพชรนี่เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วนะครับก็
แต่ก็ต้องชื่นชมชื่นชมทีมงานที่มุมด้วยที่แก้เกมออกไปให้ธงสยามต่อยยกที่สี่
ครับ ครับครับเราก็พยายามบอกให้เขาต้องออกอาวุธครับถ้าไม่ออกอาวุธถ้ารอมากถอยมากตั้งรับมากก็มันไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับก็ยกยกสี่ออกไปก็ทำได้นะครับยกห้าก็ก็อย่างที่เห็นนะก็ก็
ครับผมก็
ชนะมาได้ก็
คุมเกมมาได้
ต้องแก้ไขครับสรุปก็ต้องแก้ไขแล้วก็พยายามทำให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับผม
ครับผมครับผมแล้วเป็นเห็นมีผู้สนับสนุน
พี่แป๊ะสายสี่ครับก็นานๆพี่ก็จะเข้าสนามทีแล้วก็พี่เป็นผู้สนับสนุนหลักเลยของค่ายเกียรติทรงฤทธิ์นะครับส่งเสบียงส่งอะไรบำรุงนักมวยตลอดเวลานะครับก็ขอบขอบคุณพี่แป๊ะณโอกาสนี้ด้วยครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับผมก็ยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ